ไอสัตว์เกือบอาจทำเหี้ยอะไรครับ
แหมพูดเลยทีเดียวนะคะ
คุยอะไร
อ้าว
อ่านสองรอบแล้วเนี่ย
ก็คุยเลยครับ คุยนะฮะ
ไอ้ใครโหลดอ่ะออมอีกแล้ว
นี่ครับอยู่กับคุณไม้และคุณออมนะฮะ
ไม่ได้หลุด
ก็
โหลดแบบนี้เน็ต
คุณออมว่าใครคงจำได้นะครับที่ไอ้ไม้ไปเจอมาในท่อระบายน้ำ
22K ใช่ไหมครับ
อ่า
มุกนี้เล่นได้ไม่เลิก
บอกตรงแป๊บเดียวตาย
ถึงเราหรือว่าหมา
หมาดิ
<laughs>
ปาเข้าไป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 
อันนี้เล่นตามพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ผมเล่น
ถ้ามึงจะปาอย่างงี้มอนเตอร์คงบอกว่ามึงปาหาพี่
เลยทีเดียวนะคะ
ปลาดาวหาพี่เธอเลยอ๋อลืมบัฟ
มาตรงนี้ใส่กระตุกทีแล้วนึงขอเลดกระตุกก่อน มันเยอะมันเยอะจัดการเลยจัดการเลยกูสั่งงานข้างบน
แหม พีโอยาย
จริงจริงตรงนี้มันกระตุก มาก
ความมันเยอะก็เงี้ย
ดิ่งลงไปเลยครับตายเรียบร้อยกูเพ่นแล้วบาย
นั่น
สวัสดีท่านผู้ชมเราวันนี้เราโอ้ยเฮีย
กูว่าแล้ว ผิดจริงๆด้วย
กูกำลังสวัสดีท่านผู้ชมยิงหาพี่เหรอวะ ไอสัตว์อยู่ไหนมึงลงมาดิเอาเฮีย ไปละ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงออมไม่กินเหยื่อ
What the
ทำไมออมไม่ยอมกินเหยื่อวะ
เอาออมอยู่ในท่อน้ำไม่อยู่ในแม่น้ำ
ออมกินผักบุ้งเป็นอาหาร
พอ พอท่อน้ำอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ อะไร ปลาแม่งตายหาไปเอาไม่ตายกลับ ลงไปตายซะ อะไรครับ เป็นไงล่ะ น้องๆเห็นความงดงามของโซ่หรือยังครับ
นี่ก็โซ่จังโซ่จัง
กูบอกแล้วมันงดงามเว้ย ถ้าคุณเห็นความงดงามของมันเนี่ย
เหรอ
คุณจะถ้าคุณไม่เห็นความงดงามเนี่ยคุณจะไปอยู่กับออมเลย
นะ
อยู่ในท่อน้ำ
อย่ามาอย่ามาพาดพิง
คนละมุมไหม เดี๋ยวไปอันไกลเอง
เออกูชอบใกล้ๆความจริงขี้เกียจเดิน
กูรู้ว่ามึงขี้เกียจอะ
ต่อยแม่งต่อยทีกระตกด้วยไอ้เหี้ย แล้ว
เปล่าไอตัวตรงอื่นมันถือโล่กันกูขี้เกียจต่อยโล่มัน
โอ้โหมึงมีประเด็นงี้นี่หว่ามันก็ไปทางมึงละ
ไอ้เหี้ยหลุดมาได้ไง
อะไรท่อกูไม่มีหลุดนะครับท่อกูตายเรียบตลอดเวลานะครับไม่ต้องมองหน้า ท่อกูนี่เขาบอกว่าตายเรียบนะครับ เรียบร้อย อะไรหนีไปไหนหนีไปไหนไอ้หำ โอ้กระตุกถ้ามึงกระตุกอย่างนี้นะ
ปั๊บ ตูม
อะไร เรื่องเยอะนะพวกมึงเนี่ย เรียบร้อยครับท่อกูไม่มีหลุดครับ ท่อกูนี่ perfect มากครับ
อืม
โอ้โห
ของกูมันหลุดตอนกูร้องคน
เปลี่ยน เปลี่ยนไปเรียกว่าท่อแล้วเหรอเนี่ย
ท่อเรียกตามออม เนี่ยความจริงออมออกมาจากท่อนี่แหละ
อ้าวเหรอ
เออท่อ
พาดพิงตลอด
หมา ไอ้นี่กูไม่ได้ปิดเพลงเหรอวะไอสัตว์ ใช่ไหม
กูจะรู้ไหม
นั่นไง ปิดเพลงแม่งตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวไปใส่เพลง ล็อกๆหน่อยนะครับเพลงค้างคาวกินกล้วยอะไรเงี้ย
บางอาจารย์
ปาระเบิดควันไป มึงรอให้มันมาใกล้ๆก่อนได้ไหม อย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้แหละ นะครับ
อย่างนั้นแหละ
วู้อย่างนี้แหละ
อ่ะเงิม
เยี่ยมเอาตายสิเออ
มันยังไม่ตายยังไม่ตาย
มึงตียังไงว่าตีช้าเหลือเกิน
ไม่เมื่อกี้มันฮิวจังหวะสุดท้ายอะ
ทำไมเลือดกันแหว่งแหว่งอย่างนั้นนะ แหว่งกันทั้งหมดทั้งมวล มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วสิครับ
กูว่า
เห็นเป็นหมูอะฮะ
ต้องแอบมีศพครับ หมอยว่าหมอยว่า เดี๋ยวมึงเจอท่าบุ๋มปนัดดาหรอก
คืออะไร
ท่านี้ไงท่าบุ๋มปนัดดานี่ไง ที่มันบอมบลิก
โอ้ยนี่ไง เมื่อกี้ใช้ buff ไอ้นี่ทันพอดี buff ที่ว่าเปลี่ยน magic มาเพิ่ม HP อ่ะ
จริงเหรอวะ เฮ้ยเคลียร์มาแล้วมาแล้วของนี่ระเบิดระเบิดระเบิดนั่นไงโอ้โหตายห่า
โอ้ย นี่ไงเนี่ย หนีทันหนีทัน
โอ้
เฮ้ยไปไปไป วู้ฮู้วู้ฮู้
กูกำลังจะตายกูกำลังจะตาย
โอ้ย
ถ้าเป็นป๊อปอายต้องกินผักขมแต่ถ้าเป็น assassin
ตายเบยอ่ะ
ให้กิน ยาครับผมนั่นมีคนตายแล้ว I see dead people
นัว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 
บุมมนาดาบุมมนาดาบุมมนาดาพ่อมึงตายพ่อมึงตายไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าอย่ามาอ้า
เนี่ย
my god
โอ้ยโอ้ย
ไงล่ะไงล่ะ จังหวะสุดท้าย
เมื่อกี้ ไอ้ ไอ้บอลสายฟ้ามันอะ
จบสวยปะล่ะ
บอลสายฟ้ามันค้างอยู่กับที่ใช่ไหมเออแล้วกูกด buff ไอ้ที่เพิ่ม magic มา damage มาเลือดเราอะ เออแม่งพืชขึ้นรัวๆเลยดอกละ1,500เมื่อกี้
จริงว่า
สองสามดอกพอ buff หมดกูวิ่งหนี
เข้าไปโดนให้มันเพิ่มเลือดเพิ่มใช่ไหม เฮ้ยมันลงได้รอบ280,000มันก็ 10% นะเว้ยลงเรื่อยๆปะ
มึงลงได้อีกกี่รอบ
ก็หมาธรรมดาก็มีมึงเห็นหมาธรรมดาไหมทำไม
โถเพสกิล
เคียมกี้ตายโชว์จังหวะสุดท้ายจันไหลโอเคไปแล้วไม่ถ่ายแล้ว มากูอัดคลิปโชว์เลยดีกว่า
กูอ่านตั้งนานแล้วกูอ่านตั้งแต่มึงเริ่มร้องไอ้เหี้ย
ไม่ได้อัดเลยเนี้ยเพิ่งจะอัด
แล้วทำเสียงเมาๆด้วยนะ
แม่นางทั้งสองเชิญออกเมืองนี้ ประสาทมาอยู่ควันตา ตียังไงครับ ฟันเลย
เมาแล้วล่ะว่านะ
ไม่เมานะใครว่าเราเมา
นั่นไง
ออมอย่ามาทำตัวแก่แล้วนะเธอ
อะไรอะไร อะไรของเธอ
เห มือนฟรีดอมเลยตูดแม่งบาน เอาประตูไหนประเทศประตูนี่เหรอไอ้เหี้ย
เอาเหี้ย
ทำไมไม่ประตูข้างล่างเหรอวะ เดี๋ยว moonwalk ให้ดูนะครับอยู่ตรงนั้นแหละ
ลืม
เดี๋ยว moonwalk ให้ดู เดี๋ยวคอยดู
เหมือนเมาจริงๆอะเนี่ย
นี่เราจะ moonwalk แล้วนะ
ตุกด้วย
นี่ ยังไงล่ะ งงดิงง <laughs> เดี๋ยว moonwalk เข้าไป
ต้องไปไหนวะเนี่ย
เว้ย
เฮ้ย
มาทุกคนสู้ๆนะครับหมาน้อย
รออยู่
เบาๆเอนเซิลเดี๋ยวไว้ อยู่ดูทำมัมเลย สู้ๆสู้ๆ สู้ๆเราร้องเพลงเชียร์ดีกว่าเป็นบัฟปาร์ตี้ครับ ไม่ขึ้นไม่ได้อะ มะมี ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว
ไม่รู้ตัว
มะมีตัวถูกคนชั่วลากออกไปเอาไม้แหย่หอย ถูๆไถๆนะแสบๆคันๆมันๆปนกันไป เอาออกก็โดนหมาตีแล้วโอ้สมหน้าวายเอาไอ้เหี้ยไม่กูโดนนะครับ
สุบินแทนถึงตา
ไม่นะ จัน
<laughs>
ฉันไม่ยอมโดนหรอกตรงหน้า นะครับตอนนี้ทางฝั่งข้างหน้าผมนะครับมีหมาบุกมาน้องออมฉายาเด็กทอนะกำลัง สู้กับหมาอย่าง
อืม
ใจเย็นๆแล้วก็ฟรีดอม
ได้
โอ้ย
ฉายาตูด30 เซนนะครับก็กำลังสู้อยู่เช่นเอาเฮียกูโดนซะงั้นไอ้สัตว์
อะไรนะ
กูว่ากูหลบไกลนะไอ้
ไอ้ยะ
ตู30 นิ้วเหรอไม่ใช่ตู30นิ้วเหรอ
เฮีย 30 นิ้วเลยครับตูดแม่งบานมากแม่งโดนไม้ ท่อนไม้เข้าไปเฮ้ยกูเลี้ยงหมาว่ะ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยเยี่ยมดูดิกูเลี้ยงหมา น่ารักว่ะน่ารักอ่ะชื่ออะไรอ่ะคนนี้ชื่อตอนนี้ชื่อจอห์นนะครับตอนนี้ชื่อลอล่า
คือ
ตอนนี้ชื่อโจนา
ไอ้ไม้แม่งเมา
ไหว
ธานไอ้เฮียหมากูหายสัตว์
ไอ้ไม้แม่งเมา เอาเฮียล่วง
หมากูหายไปไหน ทำไมมึงเอาหมากูไปไหน เฮ้ยใครเวลอัพอ่ะแม่ง
โอ้
37 แล้วเว้ย
กากว่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เฮียแม่งกากเอ้ยทำไมยังไม่อัพมา
พอละไปนอนละป่วย
96.34 เรือไว้ทำพี่มึงอะ
ทำที่เลยทีเดียวนะคะ
อะไรมันได้สื่อหรือออมวะแม่ง กูงงเสียง
โอ้ยกางเกง
สาบอยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งตูดขมิบ
อ๋อ
น้องขมิบสองปิบ ผัวบอกน้องรูตูดตันเย่
งืมงืม
ป่ะกลับบ้าน เฮียง่วง
แยกย้าย งืมงืม
เดี๋ยวไปเวลต่อกับไป
กี่โมงแล้วอ่ะ
เรานอนแล้วพรุ่งนี้ต้อง
ไปนอนดูพี่โน้ตดีกว่ามันเมาอย่างงี้ต้องดู
ทำงาน
โอเค
พี่โน้ตนะครับ
บาร์บี้
อัครเดชไปไหนนะ
ไม่มีใครเข้าใจเราเลย
ทำไมออมประพลา เธอคิดถึงท่อน้ำใช่ไหม ฉันรู้นะ
ยลดา
ถ้าเธอคิดถึงแล้วก็ ฉันเปิดท่อให้เธอมุดเข้าไปได้
ทำไมมันฟังดูแปลกๆวะ
นั่นสิ
หรือเธอจะไปหาอะไรกินในท่อดีไหม
อืม
โอเคหนูไปละ
ไปคนเดียวแล้วกัน
ไปไหนใครไปไหน
นะ
ใครไปไหน
จะให้อยู่ต่อ
อะไร
โอเคอยู่นี่ก็ได้
ฝันดี
ไม่เวลไม่วงไม่เวล
อ้าว
มันได้สื่อน้อเหรอ
ไม่ยังไม่นอน
อ้าวมาไปไหน
หนูก็เวลต่อแต่ว่า อยู่ห้องนี้
ภาษามาอยู่ควันตาเนี่ยร้องเพลง30ยัง
เหรอ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอคุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย